เราเทียร์จังแก้มบ้วงะปชนนึง้วน้ฟัดมันเยอะนะควักตานังแดงนันถึ้เลยอ้สุดยอดโอ้ยคุกตาเบ้อมืนขออร่อยอยู่นี่ครับมาเท่าตัว ไม่ละเจ้าของนี่